วันนี้เรามีเรื่องที่น่าตกใจมากมาเล่าให้ฟัง เมื่อเดือนที่แล้ว สถาบันวิจัยแห่งหนึ่งในอเมริกาได้ออกผลการศึกษาที่น่าสนใจมาก พวกเขาติดตามผู้สูงอายุระหว่าง เจ็ดสิบสอง ถึง แปดสิบหก ปีอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลา ยี่สิบ ปี รู้ไหมคะว่าผลออกมาเป็นอย่างไร คุณลุง คุณป้า ถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าถ้ารู้เรื่องนี้ตอนอายุ หกสิบ ก็คงไม่ต้องมาลำบากแบบนี้ แล้วที่น่าตกใจที่สุดคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปัญหาที่ผู้สูงอายุเจอนั้น ป้องกันได้ด้วยวิธีง่ายๆเลยค่ะ เรารู้ว่าหลายคนอาจคิดว่าไม่จริงหรอกมันจะง่ายได้ยังไง แต่สิ่งที่เราจะเล่าให้ฟังวันนี้ เป็นข้อมูลที่แม้แต่หมอยังต้องแปลกใจ ผู้เชี่ยวชาญก็ต้องตะลึง เราใช้เวลากว่า ยี่สิบห้า ปีในการรักษาผู้ป่วย พบปะกับผู้สูงอายุนับพันคน และศึกษางานวิจัยหลายร้อยชิ้น จนในที่สุดก็ค้นพบความลับ เจ็ด ข้อของผู้สูงอายุที่มีชีวิตแฮปปี้ ทุกคนที่ฟังอยู่ฟังให้ดีนะคะ สิ่งที่เราจะบอกต่อไปนี้ ไม่ต้องเสียเงินเยอะ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมาก แถมทำง่ายมากๆ ที่น่าทึ่งกว่านั้น คือคุณลุงคุณป้าที่ทำตามอย่างสม่ำเสมอ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีค่ารักษาพยาบาลลดลงครึ่งหนึ่งเลยค่ะ พูดง่ายๆ คือค่าโรงพยาบาลลดครึ่งหนึ่งนั่นเองตอนนี้พี่น้องทุกท่านเป็นอย่างไรบ้างคะ ขึ้นลงบันไดเริ่มลำบากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหม กังวลว่าจะเป็นภาระลูกหลานหรือเปล่า หรือกลัวว่าอนาคตจะแย่ลงกว่านี้ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพียงแค่ทำตาม เจ็ด ข้อที่เราจะบอกนี้ อาการปวดเข่าจะหายไป ความจำดีขึ้น นอนหลับสนิท ค่ารักษาก็ลดลง ที่สำคัญวิธีเหล่านี้ไม่ต้องเสียเงินเยอะไม่ต้องเสียเวลามาก ไม่ต้องออกกำลังกายหนักหนา แค่ทำตามง่ายๆ ที่น่าตื่นเต้นมาก คือแม้แต่ข้อเดียว ถ้าทำได้สม่ำเสมอ ชีวิตหลังเกษียณจะเปลี่ยนไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ ตอนนี้เตรียมกระดาษปากกาไว้ด้วยนะคะ เพราะเนื้อหาเหล่านี้หาดูทีหลังอาจไม่ง่าย คนที่ทำตามแล้วทุกคนบอกว่า รู้แต่แรกก็ดีแล้ว ต้องบอกลูกหลานด้วย ชีวิตเปลี่ยนไปจริงๆ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มบอกความลับทั้งเจ็ดข้อกันเลยนะคะ โดยเฉพาะข้อแรกเป็นสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดมานาน อย่าพลาดกลางคันเด็ดขาด ฟังให้จบนะคะ ทุกคนคงคิดว่า ข้อแรกต้องเป็นเรื่องออกกำลังกายแน่ๆใช่ไหม แล้วก็คิดว่าอายุขนาดนี้แล้วจะออกกำลังกายทำไม ถ้าคิดแบบนี้ดีแล้วค่ะ เพราะความลับข้อแรกไม่ใช่ออกกำลังกาย แต่เป็นการเคลื่อนไหวต่างหาก เมื่อเร็วๆนี้สถาบันวิจัยในญี่ปุ่นทำการศึกษาที่น่าตกใจ สังเกตผู้สูงอายุ เจ็ ดสิบห้า ปีขึ้นไปจำนวนพันคน เป็นเวลา ห้า ปี พบว่าคนที่มีสุขภาพดีไม่ได้ออกกำลังกายหนัก แต่มีการเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ บ่อยๆ ต่างหาก ฟังให้ดีนะคะ นี่คือข้อแรก กฎ สาม หก เก้า การเคลื่อนไหวตอนเช้าให้เคลื่อนไหวแค่ สาม นาที พอตื่นนอนก็เก็บผ้าห่ม เปิดหน้าต่างหายใจเข้าลึกๆ เดินรอบห้องสักรอบ นี่แค่ สาม นาทีตอนกลางวันให้เคลื่อนไหว หก นาทีกินข้าวเสร็จล้างจาน รดน้ำต้นไม้ที่ระเบียง เดินรอบบ้านหรือระเบียงสักหน่อย อย่างนี้ หก นาทีผ่านไปเร็วมาก ตอนเย็นให้เคลื่อนไหว เก้า นาที ดูทีวีไปเดินเดินที่เดิมไป ยืดเส้นยืดสายเบาๆ จัดของในห้องนิดหน่อย นี่ก็ เก้า นาทีแล้ว แค่วันละ สิบแปด นาที เลือดไหลเวียนดีขึ้น กระดูกแข็งแรงขึ้น กล้ามเนื้อแน่นขึ้น ข้อ สอง คือกฎลุกจากเก้าอี้ คุณรู้ไหมคะว่านั่งทั้งวันอันตรายเท่ากับสูบบุหรี่ วันละซองเลย ต้องมีกฎที่ต้องปฏิบัติคือ พอโฆษณาออกมาก็ลุกขึ้นยืน รับโทรศัพท์ ต้องยืนรับเท่านั้น ชั่วโมงละครั้ง ต้องลุกขึ้นยืน แค่นี้ เอวไม่ปวด เข่าแข็งแรง มีแรงมากขึ้น ข้อ สาม คือทำเส้นทางเคลื่อนไหวในบ้าน นี่เป็นวิธีที่สนุกมาก จงทำให้ต้องเคลื่อนไหวโดยไม่ได้ตั้งใจ วางรีโมททีวีไว้ไกลหน่อย วางของที่ใช้บ่อยไว้ห้องอื่น ก่อนจะเข้าห้องน้ำให้เดินรอบบ้านก่อน จุดสำคัญคือ การเคลื่อนไหวแบบนี้ไม่ต้องเสียเงินสักบาท ไม่ต้องแกล้งหาเวลา ไม่หนักไม่เหนื่อย มาลองทำกันเลยนะคะ วันนี้เป็นวันแรก ให้ลองลุกขึ้นยืนตอนโฆษณา แค่นี้ก็พอ พรุ่งนี้ค่อยเพิ่มรับโทรศัพท์แบบยืน มะรืนค่อยเพิ่ม เดินรอบห้องก่อนเข้าห้องน้ำ ค่อยๆเพิ่มทีละนิดนะคะ อย่าเร่งรีบ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ สร้างความแตกต่างใหญ่ได้ ความลับข้อ สอง ที่หลายคนอยากรู้มาก คือเรื่องป้องกันสมองเสื่อม หลายคนคิดว่าพอแก่แล้วสมองเสื่อมหนีไม่พ้น แต่เราจะบอกข้อมูลที่น่าทึ่งค่ะ ตามการวิจัยร่วมของไทยและญี่ปุ่นที่เพิ่งออกมา ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปลดความเสี่ยงสมองเสื่อมได้ถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลย ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือไม่ต้องกินยาราคาแพง ไม่ต้องรักษาแบบซับซ้อน แค่ทำตามวิธีง่ายๆ ที่เราจะบอกก็พอ สมองของเราเหมือนกล้ามเนื้อ ไม่ใช้ก็อ่อนแอ ใช้บ่อยก็แข็งแรง แต่หลายคนเข้าใจผิด การดูทีวี ฟังวิทยุ นี่ไม่ใช่การใช้สมอง เพราะเป็นแค่การรับข้อมูลแบบเฉยๆ ที่สำคัญจริงๆ คือการใช้สมองแบบกระตือรือร้น วิธีแรกคือเล่าข่าวยามเช้า ดูข่าวทีวี หรืออ่านหนังสือพิมพ์ แล้วเล่าเนื้อหาออกมาเสียงดัง ไม่ต้องมีคนฟังก็ได้ พูดคนเดียวก็ได้ค่ะ วิธี สอง คืออ่านตัวเลขกลับหลัง เห็นเลขรถเมล์หรือเบอร์โทรศัพท์ ก็ลองอ่านกลับหลัง ตอนแรกอาจยาก แต่นี่คือวิธีปลุกสมองที่ดีที่สุด วิธี สาม คือใช้มือตรงข้าม ถนัดขวาก็ลองใช้ซ้าย ถนัดซ้ายก็ลองใช้ขวา ทำเรื่องง่ายๆ เช่นจับแก้วน้ำ เปิดประตู วิธี สี่ คือดมกลิ่น ตื่นนอนมาดมกลิ่น สาม อย่าง อาจเป็นกาแฟ สบู่ เครื่องสำอาง อะไรก็ได้ ดมแล้วพูดออกมาว่า อ๋อ นี่กลิ่นกาแฟ รู้ไหมคะว่าทำไมถึงสำคัญ เพราะความสามารถในการดมกลิ่น ลดลงเป็นอาการแรกสุดของสมองเสื่อม ความลับข้อ สาม เป็นเรื่องสำคัญมาก คือเรื่องความเหงา หลายคนคิดว่าพอแก่แล้วเพื่อนลดลงเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผลการวิจัยที่น่าตกใจคือ สถาบันวิจัยในอเมริกา ติดตามผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป หมื่น คนนาน สิบห้า ปี พบว่าคนที่พบปะผู้คนบ่อยๆ มีอายุยืนกว่าอีกกลุ่มถึง เจ็ด ห้า ปีเลย ที่น่าทึ่งกว่านั้น ค่ารักษาพยาบาลใช้แค่หนึ่งในสามเท่านั้น สิ่งสำคัญคือไม่ต้องพบคนเยอะ แค่มีคนสักคนที่พบเป็นประจำก็พอ วิธีแรกคือ กดทักทายยามเช้า ทุกเช้าให้โทรหาคนสักคน แม้แค่คนเดียว แค่พูดว่า นอนหลับสบายไหม นี่ก็พอแล้ว ตอนแรกอาจอึดอัด แต่นี่คือเวทมนต์ที่ทำให้วันนี้สดใส วิธีสองคือกดนัดวันพฤหัสบดี ทุกพฤหัสให้นัดเจอคนสักคน ไม่ต้องนัดพิเศษหรอก ไปตลาดชวนเพื่อนบ้านไปด้วย ไปศูนย์ผู้สูงอายุ ชวนคุณลุงคุณป้าข้างบ้านไป วิธีสามคือกดเล่าเรื่อง ประสบการณ์ชีวิตของทุกคนล้วนมีค่า จงเล่าให้คนอื่นฟัง เล่าว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างไร มีเรื่องอะไรบ้าง คนรุ่นใหม่อยากรู้เรื่องเหล่านี้จริงๆ วิธีสี่คือกดเรียนรู้ อายุมากแล้วก็เรียนอะไรใหม่ได้ ไม่ใช่เรื่องยากเลย ตอนนี้มีคอร์สสำหรับผู้สูงอายุเยอะมาก เรียนใช้สมาร์ทโฟน เรียนวาดรูป เรียนร้องเพลง เข้าคอร์สแล้วจะมีเพื่อนใหม่เอง หลายคนบอกว่าแก่แล้ว แล้วก็ไม่กล้าทำความรู้จักคนใหม่ แต่คนที่ลองทำบอกว่า พอเริ่มพบปะผู้คน ร่างกายแข็งแรงขึ้น ตื่นนอนมาก็มีความสุข รู้สึกอยากมีชีวิตอยู่จริงๆ ความลับข้อสี่ เรื่องกินอาหารดีมีประโยชน์ หลายคนบอกว่า แก่แล้วไม่อยากกิน อาหารไม่มีรส ไม่อร่อย แต่มีข้อมูลน่าสนใจค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศไทย ทำการทดลอง พาคุณลุงคุณป้า แปดสิบ ปีขึ้นไปจำนวน หนึ่งร้อย คนกินข้าวด้วยวิธีพิเศษเป็นเวลา หก เดือน ปรากฏว่า ก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์รู้สึกอยากกินเหมือนสมัยยังหนุ่มสาวแข็งแรงขึ้นมาก ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือเข้าโรงพยาบาลน้อยลง เหลือแค่หนึ่งในสาม ไม่ได้กินยาบำรุงราคาแพง ไม่ได้กินอาหารเสริมพิเศษ แค่ทำตามวิธีง่ายๆ ที่เราจะบอกเท่านั้นเอง วิธีแรกคือการกินแบบสีรุ้ง ทุกวันต้องกินอาหารห้าสี แดง เหลือง เขียว ขาว ดำ อย่าคิดว่ายาก สีแดงเช่นมะ เขือเทศ ลูกพลับ สีเหลือง เช่นไข่ ฟักทอง สีเขียว เช่นผักโขม ผักกาดหอม สีขาว เช่นเต้าหู้ นม สีดำ เช่นถั่วดำ สาหร่าย อาหารง่ายๆ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ วิธีสองคือวิธีดื่มน้ำใหม่ หลายคนดื่มน้ำยาก เราจะบอกเทคนิคพิเศษ ตื่นนอนดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ก่อนกินข้าวเช้าหนึ่งแก้ว ก่อนกินข้าวกลางวันหนึ่งแก้ว ก่อนกินข้าวเย็นหนึ่งแก้ว แค่นี้ก็พอ วิธีสามคือกินบ่อยๆ ครั้งละน้อย อย่าพยายามกินมากครั้งเดียว ร่างกายพอแก่แล้วย่อยอาหารมากๆ ครั้งเดียวยาก เช้าเจ็ดโมงกินโจ๊กหรือข้าวครึ่งถ้วย สิบโมงเช้ากินผลไม้ชิ้นเดียว เที่ยงกินข้าวครึ่งถ้วยกับกับข้าว บ่ายสามโมงกินโยเกิร์ตหนึ่งกล่อง หกโมงเย็นกินข้าวครึ่งถ้วยกับกับข้าว แบ่งกินวันละห้ามื้อ วิธีสี่คือใส่ใจโปรตีน พอแก่กล้ามเนื้อลดลง โปรตีนจึงสำคัญมาก แต่ไม่ต้องกินเนื้อราคาแพง เต้าหู้ ไข่ นม ถั่ว ก็พอ กินไข่วันละฟองก็ช่วยมาก วิธีห้าคือ กินช้าๆ เคี้ยวอาหารอย่างน้อย ยี่สิบ ครั้ง กินข้าวต้องปิดทีวี ตั้งใจกินอาหาร ลิ้มรสอาหาร นี่คือความลับ คนที่ทำตามทุกคนบอกว่า อยากกินของ ย่อยอาหารดีขึ้น ถ่ายง่ายขึ้น นอนหลับสบาย ความลับข้อ ห้า เกี่ยวกับบ้านของเรา หลายคนคิดว่า อยู่บ้านหลังเดิมมาตลอด จะเปลี่ยนอะไร อายุขนาดนี้แล้วจะเปลี่ยนโครงสร้างบ้านได้หรอ แต่ข้อมูลที่น่าตกใจคือ เมื่อเร็วๆนี้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ประกาศผลสำรวจว่า ผู้สูงอายุเข้าโรงพยาบาล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอุบัติเหตุที่บ้าน ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ อุบัติเหตุเหล่านี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ป้องกันได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย วิธีที่เราจะบอกไม่ต้องเสียเงินเยอะ ไม่ต้องเรียกช่างมา ทำเองได้ง่ายๆ วิธีแรกคือกดไฟสว่าง ตาของเราพอแก่แล้วมองในที่มืดไม่ชัด ทุกมุมบ้านต้องสว่าง โดยเฉพาะห้องน้ำ บันได ประตูหน้าบ้าน ต้องสว่างมากๆ เปลี่ยนหลอดไฟให้สว่างขึ้น ปรับสวิตช์ให้เปิดปิดง่าย กลางคืนก็เปิดไฟได้สะดวก ไม่ต้องเสียเงินจ้างช่าง แปะสติกเกอร์เรืองแสงข้างสวิตช์ก็พอ วิธี สอง คือกฎป้องกันลื่น โดยเฉพาะห้องน้ำสำคัญที่สุด ปูพรมกันลื่นบนพื้น ความเสี่ยงอุบัติเหตุลดครึ่งหนึ่ง ติดราวจับในห้องน้ำด้วย ไม่ต้องซื้อราคาแพง ราวหมื่นกว่าบาทก็ดีแล้ว วิธี สาม คือกฎทางเดิน ทำทางเดินในบ้านให้ชัดเจน จากห้องนอนไปห้องน้ำ จากครัวไปห้องนั่งเล่น เก็บของที่ขวางทางออกให้หมด สายไฟชิดผนังให้เรียบร้อย วิธี สี่ คือกฎเอื้อมถึง วางของที่ใช้บ่อยไว้ในที่เอื้อมถึง ไม่ต้องก้มหรือปีน ชาม แก้ว ยาที่กินประจำ รีโมท วางไว้ที่ระดับเอว วิธี ห้า คือกฎพักผ่อน วางเก้าอี้หน้าประตูบ้านสักตัว ชีวิตจะเปลี่ยน สวมรองเท้าได้นั่งพัก ในครัวก็ควรมีเก้าอี้นั่ง ทำอาหารเหนื่อยก็พักได้ วิธี หก คือกฎอุ่นเย็น ร่างกายพอแก่อ่อนไหวกับอุณหภูมิ โดยเฉพาะห้องน้ำกับห้องนั่งเล่น อุณหภูมิห่างกันมากไม่ได้ ตั้งแอร์ระหว่าง ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก องศาแขวนเทอร์โมมิเตอร์ไว้ที่มองเห็นชัดๆ ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดพร้อมกันหรอกค่ะ ทีละอย่างจาง ไป วันนี้วางเก้าอี้หน้าบ้านสักตัว พรุ่งนี้เปลี่ยนพรมห้องน้ำ มะรืนเปลี่ยนหลอดไฟให้สว่าง สอง ความลับสุดท้ายที่สำคัญมากคือเรื่องเสถียรภาพทางการเงินและความสุขในใจ ก่อนอื่นเรื่องเงินทอง หลายคนคิดแต่เรื่องเก็บเงินไว้ใช้หลังเกษียณ แต่ที่สำคัญกว่าคือการควบคุมรายจ่าย งานวิจัยเมื่อเร็วๆนี้พบว่าความลำบากทางการเงินของผู้สูงอายุ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากรายจ่ายที่ไม่คาดคิด โดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาล หรือค่าซ่อมแซมฉุกเฉิน เราจะบอกวิธีพิเศษ วิธีแรกคือกฎลดรายจ่ายประจำ ดูรายจ่ายทุกเดือนให้ดี โดยเฉพาะค่าประกัน ค่าโทรศัพท์ ค่าส่วนกลาง มีประกันที่ไม่จำเป็นไหม ใช้แพ็กเกจแพงเกินไปไหม มีบริการเสียเงินที่ไม่ได้ใช้ไหม ดูให้ดีนะคะ วิธี สอง คือกฎเก็บเงินฉุกเฉิน เตรียมเงินไว้สำหรับยามเจ็บป่วย แบ่งบัญชี สอง บัญชี หนึ่ง สำหรับใช้ประจำ อีกหนึ่งสำหรับยามป่วย ทุกเดือนไม่มากก็น้อยแค่ไหนก็ได้ ฝากเงินเข้าบัญชีฉุกเฉินไว้ วิธี สาม คือกฎใช้สิทธิ์อย่างชาญฉลาด หลายคนไม่รู้ว่าอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมีสิทธิ์เยอะแยะ ลดค่ารักษาพยาบาล ลดค่าเดินทาง เข้าสถานที่ท่องเที่ยวฟรี ใช้สิทธิ์เหล่านี้ให้เต็มที่ เดือนหนึ่งประหยัดได้หลายหมื่นบาท ความลับข้อ เจ็ด ข้อสุดท้ายคือ สร้างความสุขในใจ มีเงินแต่ใจไม่สบายก็ไม่มีความสุข ความลับข้อนี้อาจสำคัญที่สุดก็ได้ค่ะ วิธีแรกคือ กดบันทึกความดีใจ ทุกคืนก่อนนอน คิดถึงเรื่องดีๆ สักเรื่องหนึ่ง อากาศดี กินอาหารอร่อย เจอคนที่ชอบ เรื่องเล็กๆก็ดีค่ะ วิธีสองคือกฎหัวเราะ วันหนึ่งต้องหัวเราะสามครั้ง ส่องกระจกหัวเราะก็ได้ ดูรายการทีวีตลกหลก หัวเราะก็ได้ ดูรูปหลานหัวเราะก็ได้ วิธี สาม คือกดปล่อยวาง อย่าคาดหวังลูกหลานมากไป อย่าหมกมุ่นกับอดีต อย่ากังวลกับวันพรุ่งนี้ เรายกความลับทั้ง เจ็ด ข้อมาแล้ว สรุปอีกครั้งนะคะ หนึ่ง ความลับเคลื่อนไหว สอง ความลับสมอง สาม ความลับพบปะผู้คน สี่ ความลับกินดี ห้า ความลับบ้านปลอดภัย หก ความลับเงินมั่นคง เจ็ด ความลับใจแฮปปี้ เจ็ด ข้อนี้จำไว้แล้วค่อยๆทำ ชีวิตหลังเกษียณจะมีความสุขและแข็งแรงแน่นอนค่ะ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจ เขียนคอมเมนต์ถามมาได้นะคะ เราจะตอบทุกคำถามอย่างละเอียด ถ้ารอบข้างมีคนต้องการข้อมูลนี้ แชร์วิดีโอนี้ให้หน่อย โดยเฉพาะพ่อแม่หรือคุณลุง คุณป้า เพื่อนบ้านน่าจะได้ประโยชน์มาก ต่อไปเราจะแชร์ข้อมูลดีๆ เพื่อสุขภาพและความสุขของผู้สูงอายุต่อไป กดติดตามและกดไลค์ไว้ มีวิดีโอใหม่จะได้ดูก่อนใคร ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขทุกวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ